กัดหยังของกูวะ มึงบ่ต้องเลย เห็นอยู่
เอ้ย มีบ่
ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน เหี้ย กัดหยังกูวะ อีหยังวะ
เออ อีหยังวะ หมอน หมอน หมอน
บ่แม่น ดอกไม้หยังวะ เดี๋ยวเพิ่ม เอ้า เอ้า
เออ นั่นละ นี่หมวกแบ่งเพื่อน
เด้
ตากูเลยว่ะ
หมวกกู
นี่ดิ
มีอย่างนั้น
นี่ดิ อันหนึ่ง
เอ้ย โอ้ นี่อีก ดื้อโคตรพ่อโคตรแม่นแท้ ดื้อซ้ำดื้อซ้อนเลย แม่มันนี่
ขาเล็กไว้
อีหยังวะนี่ ปืนกูวะ เดี๋ยว มึงเอาออกมานี่ให้เบิดเลย เข้ามานี่ดิ ใครเป็นคนทำ มึงบ่ต้องออก มานี่ข้าวสวย กูไม่ได้ติดกล้องวงจรในบ้านมานี่ บู กูรู้แล้ว กรอบรูป กรอบรูปเขาจะส่ง นี่ ป๊าดโถ เจ้า เจ้า มันกัดกรอบรูปเรา ผมไม่ได้ทำเลย ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เฮ้ย ตียังไงดีอะ บอกยายกันนะมา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ออกมานี่ ออกมานี่เลย ออกมานี่ ป๊าด ไม่เอาหยังมาอีกบัดเนี่ย ขาย ขายเดี๋ยวนี้ ขาย กัดทำไมอะของอะฮะ ฮะ มึงมันเห็ด กัดทำไม มึงย่านเนี่ย มันว่าย่านตีแล้วนี่ เอาไม้มาด้วยล่ะ มึงตีนะครับอยู่ เลี้ยงเก็บดู เออ เอาไหนกับมันวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ยืนกินข้าวหนึ่งกัน มัน กูไปกินข้าวมาข้าวเดียว โอ้โอ้ย เฮ้ย ใครบอกให้กัดฮะ กัดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาฮะ เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ฮะ ฟังไหมเนี่ย กลัวไหมเนี่ย ฮะ ตีก็ว่าตี ไอ้มาตีก็กัด โอ้ ขายยังดีบ่เนี่ย ฮะ จะขายยังดีบ่เนี่ยฮะ ให้ขายไหม ถามหน่อย ไปอยู่บ้านอื่นไป ยายยังไม่แย่งอีก ลูกปอบ นี่ เจ้า ผู้ใดมาวะ
เสียเงินเสียเงิน
เสียเอิด เอาไม้กวาดมาดู กวาดบ้านให้ดู พอดีเลย <laughs> เร็วๆ เดี๋ยวจ้าง โอ้โห ไปข้างนอกลูก ไป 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 ใช่กัน ไป ไป ไปข้างนอกเลย เจ้าไม่ต้องไป เจ้าไม่ต้องไป แม่ง แต่ละมื้อแมง เมื่อคืนแมงกับปีนบ้านเทิงๆ ปีนฟ้ากันดอก
ไม่ปวดที่ใจเลย
เอาลองหามึงดู ไปเลย สู่บ่ต้องเข้ามาในบ้านเลย อุ้ย ตีเบิดเลย มา มึงมาใส่เนี่ย
มาแต่สวนครับ
ฮะ
มาจะเอาผักกระเดาครับ
เออ กวาด เก็บกันก่อน
เรื่องมันออกมา
เนี่ยให้เขาอ่านนั่นเนี่ย แล้วกันเนี่ย เมียมันเนี่ย
ได้ละ ย้อย
ฮะ
ย้อย ย้อย
ย้อยหยัง
ย้อยมาเหรอ
ไอ้กูย้อยหมา มึงย้อยเป็นบ่
เฮ็ดจังซี่เนาะ
ฮะ
ไปบอกมันเฮ็ดจังซี่เหรอ
ต้องเฮ็ดหยังก่อน
ย้อยหมาแล้ว แต่มึงเฮ็ดจังซี่
เอากวาด กวาด กวาดพอดี มาได้จังหวะแล้วมึงเนาะ <laughs> กดเป๊ะ
ปืนนี่ปืน